วันนี้เลือกตัวไซส์ใหญ่นิดนึงแล้วก็เมื่อวานนี้อาจจะ rebound
อ่า ผมเมื่อวาน ไซส์ใหญ่รีมาน
น้อย น้อยกว่าคนอื่นนิดนึง
เออน้อยกว่าคนอื่น
ก็เลยคิดว่าน่าจะมี room มี gap ให้ rebound หน่อยเพราะว่าวันนี้เราเชื่อว่าการ rebound จะไม่แรงเท่าเมื่อวาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลือกตัวที่ยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่
ขึ้นน้อยหน่อย
ก็คือตัว CPN ซึ่งจริงๆเราไม่ได้หยิบมา
อืม
นานแล้วแล้วก็
อืม
<laughs> ราคาเนี่ยอยู่ในโซนที่แบบ ต่ำมาก
มันลงมาใช่ไหม
นะครับ ให้ดูกราฟราคาของ CPN ก่อนนะฮะ
อา
ถ้าย้อนกลับไปต้
โอ
อนเซ็ต 1,300 จุดนะตอนกลางปีที่เราไม่มีนายกเนี่ย
อา
นะฮะ
โอ้มาลงมาจุดหนึ่งเลยนะ
ตอนนั้นเนี่ย 53 บาท ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าลงมาแตะเลยนะครับ
โอ้โฮ
ใกล้กันเลยเซ็ตยังไม่ลงไป 1,300 นะแต่ CPN ลงมา ที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของภาพเนี่ยจะเห็นว่ายัง oversold อยู่นะครับต่อให้เมื่อวาน rebound ขึ้นมาแล้วก็ยัง oversold อยู่
อืม
นะฮะแล้วก็ภาพของกำไรเนี่ยเราเชื่อว่าไตรมาสที่4น่าจะกระเตื้องขึ้นทั้ง QQ year year ได้คือไตรมาสที่3เนี่ย มันนิดนึงคือกำไรหล่น นะไตรมาสที่3ในกำไรหล่นนิดนึงคือจาก
อ๋อ
4,200 เนี่ยมาเหลือประมาณ 4,100 ก็เลยทำให้ตลาดอาจจะแบบว่า
อ๋อ นิดเดียวนะ
ผิดหวังนิดผิดหวังนิดๆเพราะว่าที่มอง CPN มาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันควรจะขึ้นมัน
ขึ้น QQ year year ขึ้น
ควรจะขึ้นมันควรจะขึ้น
QQ year year มาตลอดแต่ว่าพอ Q3 มันหย่อนลงมาก็อาจจะมีแบบผิดหวังนิดนึง
อ๋อ
แต่หลักๆที่ลงเนี่ยคือ ตามภาพ property ของการ์ตูนก็คือ
แน่นอน
ธุรกิจอสังหาที่เป็นแบบขายบ้านขายคอนโดอ่ะ
อืม
มันแผ่ว
ครับใช่
แต่ว่าตัวห้างเนี่ยเรื่องของค่าเช่าเนี่ยแท่งสีเทาเนี่ย ยังเห็นว่าขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูเฉพาะไตรมาส
อาครับ
4 ปีนี้เนี่ยตัวธุรกิจ เช่าศูนย์การค้าเนี่ยยังแข็งแรง
อืม
นะครับในขณะที่ธุรกิจอสังหาเนี่ยยอดโอนตามปัจจัยฤดูกาลเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเพราะปกติไตรมาส
เออ
4 เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ เรียกว่ายอดโอนจะสูงที่สุด ในปีนะแบบว่าปิดยอดอะไรต่างๆโครงการจะปิดโครงการจะปิดยอดสิ้นปีก็จะ
อืมๆ
มีอะไรแคมเปญกระตุ้นให้โอนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเห็นภาพกำไรที่โต
แคมเปญกระตุ้นหน่อย
QQ year year ได้นะครับสำหรับตัว CPN นะแล้วก็เรื่องของ Margin เนี่ยผมก็ไปดูนะไตรมาสที่ 3 ที่รายได้เขาด
ซอฟต์ลงูมา
soft ลงมาเนี่ยจริงๆ Margin เขายังทำได้ดีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไตรมาส 4 รายได้มันกระเตื้องขึ้นเนี่ย Margin ก็ควรจะทำได้ค่อนข้างโอเคต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประมาณการทั้งปีนี้
ดีขึ้น
เราก็เชื่อว่าเลขประมาณสัก 16,000 กว่าล้านเนี่ย ก็น่าจะได้นะครับอาจจะมีถ้ามี downside ก็เต็มที่ก็เปอร์เซ็นต์ 2% ไม่ได้มีนัยยะอะไรเพราะว่าถ้าดู3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันไตรมาสละ 4,100 4,200 อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาต่อให้เท่าเดิมเนี่ยสมมติได้
4,000 นะ 4,100
4,100 เท่าเดิมเนี่ยทั้งปีมันก็ต้องมีประมาณ 16,500 นะครับซึ่ง
อืม
ก็
ก็น่าจะ
ไม่หนีจากที่เราทำไว้ตอนนี้นะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเลขเนี้ย
ครับ
16,000 16,800 16,500 เนี่ยยังอยู่ในวิสัยที่น่าจะทำได้
อืม
นะครับ
แล้วปีหน้าก็ยังโตต่อ
ปีหน้าก็น่าจะยังโตอีกมาสัก 7% มาที่ประมาณ 18,000 นะครับแต่สิ่งที่เรามองว่าน่าสนใจสำหรับ CPN เนี่ยแน่นอนว่ากำไรเนี่ยโตระดับแบบ 12% ปีนี้ 7% ปีหน้าไม่ได้ดูว้าวมากเพราะว่าฐานกำไรเขาระดับแบบ 16,000 17,000 18,000 เนี่ยเป็นฐานกำไรที่สูงเพราะฉะนั้นโอกาสจะโตระดับแบบ
สูงครับ โอ้ 20-30มัน
10-20% เนี่ยมันยาก
ยาก
นะครับแต่ว่าเรามองว่าน่าสนใจคือในเชิงของ valuation เพราะว่าตอนนี้ CPN เนี่ยเทรด PE นะ ต่ำลงมาแค่
โอ้ 13.8
13.8 เท่า ช่วง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย
เทรดเท่าไหร่ครับ
30 เท่า ซึ่งโอเคเราคงไม่ได้มองไปที่ตรงนั้นแล้วเพราะว่าตอนนั้นดอกเบี้ยมัน
โอ้ <chuckles> ครับ
0.5% เนาะ
อา
แล้วก็เป็นช่วงฟื้นตัว
ฟื้นตัว
แต่ว่า
โอเค
ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ PE 13.8 เนี่ยก็ถือว่าถูกมากนะ
มันก็ถูกไปไหม อืม
PE ตลาดตอนนี้ 14.1 อันนี้ก็ถูกกว่าตลาด
อืม
ในขณะที่รายได้เนี่ยเป็น recurring
อืมใช่รายได้แน่นอน
ระยะยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า valuation ตรงนี้ต่ำเกินไปหน่อย
อืม
นะครับกับอย่างที่บอกคือทางเทคนิคเนี่ยยังมีสัญญาณ oversold อยู่ดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ามีโอกาสจะเห็นราคาเนี่ย ฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้
ถ้าเด้งแบบรอบที่แล้วนี่สวยเลยนะ
ใช่คืออย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นไปชนเส้นเนี้ยเส้นต้นทุนค่าเฉลี่ย10วันนะเส้นระยะสั้น10วันเนี่ยนะฮะก็ประมาณ
สุดยอดเลย
56.5 นะครับหรือว่าถ้าเอาเป็นแนวต้านหลักในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มองโซนประมาณสักแถว 58.5 58.75 ซึ่งก็จะเป็นเส้น25วัน
อืม
นะบังเอิญว่าเป็นอยู่ใกล้กันพอดีเนี่ยโซนประมาณ 58.5 .75 เนี่ย นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการ rebound ระยะสั้นได้สำหรับตัว CPN นะครับวันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมายก็83บาทก็เชื่อว่า downside จำกัดสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ